ที่จังหวัดสงขลาค่ะ โรงงานผลิตรองเท้าแตะจากยางพารารายใหญ่ในภาคใต้ค่ะ พร้อมผลิตออเดอร์รองเท้าแตะจากยางพาราเพื่อสุขภาพ 100% ผลักดันในเรื่องของการที่จะหลังที่หลายประเทศสนใจสั่งซื้อจำนวนมากค่ะ ล่าสุดนะคะก็เตรียมส่งออกไปประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ นายบดินทร์เจริญประธานบริษัทปาปิโลเรียลไทยแลนด์ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าทางบริษัทเป็นโรงงานผลิตรองเท้าแตะจากยางพารารายใหญ่ในภาคใต้ที่ผลิตและส่งออกทั้งในและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย เมียนมา กัมพูชา ญี่ปุ่น และได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนวัตถุดิบนะคะ ส่วนใหญ่ก็ได้รับซื้อยางพาราแผ่นรมควันจากเกษตรกรในพื้นที่มาแปรรูป เป็นนวัตกรรมต่างๆ จากยางพารา ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะธรรมดา รองเท้าแตะเพื่อสุขภาพ แผ่นรองเมาส์ แผ่นรองจาน แผ่นรองโต๊ะ พื้นยางพาราพิมพ์ลายค่ะ แล้วก็แผ่นยางทางเดินสำหรับผู้ป่วยตาบอด รวมไปถึงเสื่อละหมาดในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้ง่ายค่ะ
ล่าสุดหลังได้ร่วมงาน Business Matching ในงาน Thailand Mega Fair 2023 ครับ ได้รับความสนใจจากลูกค้าประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นอย่างมาก เนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มศาสนาอิสลาม และลูกค้าที่รักสุขภาพ ดังนั้นรองเท้าจึงมีความจำเป็นโดยเฉพาะช่วงเดือนรอมฎอน ช่วงของการอาบน้ำละหมาดและระหว่างการทำงาน จึงได้นัดเจรจาเซ็นสัญญาสั่งรองเท้ามัสซาดรองเท้านวดเพื่อสุขภาพจำนวน 50 ตู้คอนเทนเนอร์ ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้คาดว่าสร้างมูลค่าไม่ต่ำกว่า 150 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้ประเทศศรีลังกาและอินเดียติดต่อเข้ามาเพื่อเจรจาทำการสั่งซื้อเพิ่มอีกด้วยครับ
ซึ่งขณะนี้นะคะบริษัทก็ได้ชี้แจงกับพนักงานให้เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เนื่องจากคนงานส่วนใหญ่ก็เป็นคนในชุมชนรอบๆโรงงาน อีกทั้งมองว่าเป็นผลดีที่จะกระจายรายได้ชาวบ้านนะคะ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ และยังลดจำนวนผู้ว่างงานที่มีรายได้น้อยอีกด้วยค่ะ
ประเทศซาอุดีที่กรุงริยาดในปีใหม่ แล้วก็ไปเปิดบูธเราไม่ว่าจะเป็นบูธเล็ก จะเป็นบูธธรรมดาใช่ไหมจะเป็นบูธเขาว่าบูธไม่ได้หรูหรา แต่คนซาอุ ชอบกับบูธเรามาก เพราะว่าผมไปนำเสนอรองเท้าตัวหนึ่งที่เป็นรุ่น massage รุ่นนวด คือคนซาอุดีตอนนี้เขาชอบอะไรที่ว่าเกี่ยวกับสุขภาพ เลยโดนใจคนซาอุดีตอนนี้ว่าไอ้รองเท้าตัว massage นี่คนซาอุดีชอบมาก เลยเคยจะมีการที่ว่า จะมาผลิตที่เรา เราต้องเตรียมตอนนี้ก็กำลังเตรียมรับสมัครพนักงานเพิ่มในคนพื้นที่ และก็ต้องเตรียมการหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ถ้าสนใจรองเท้ายางพาราช่วยเหลือเกษตรกร และก็อย่างน้อยคนเกษตรกร ได้ขายยางให้เราคนเกษตรกรส่งเสริมเกษตรกร และก็ส่วนหนึ่ง ช่วยเหลือคนพื้นที่ได้มีงานทำ ถ้ายังไงก็ ช่วยสนับสนุนบริษัทของเรารองเท้าของเราหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราด้วยครับ
ขณะ